สามชั้นค่ะทุกคน ตับเน้นๆ ตับตอนใหญ่แฮงจ้ะ ใหญ่แฮงเพราะหยัง ตุ๊กขี้คร้านหั่น บ่ได้เฮ็ดให้เวอร์หรืออิหยังเด้พี่น้อง ความขี้คร้านทั้งนั้นเลย <laughs> สวัสดีจ้า แล้วมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแซ่บแฮง Channel มื้อนี้ตุ๊กมาผู้เดียวค่ะ ตุ๊กสิพาพี่น้องสู่คนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปค่ะพี่น้องค่ะ ตุ๊กก็ซื้อเครื่องมาใส่เอาเองค่ะ มาเด้อจ้า หาหยังแซ่บๆมานั่งกินนำกันค่ะพี่น้อง อู้ น้ำมันคือเบิดละเหาะ เส้นอืดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วแหละ มาเด้อจ้า เครื่องแน่นๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ น้ำบ่มีซดเลยแหม แซ่บ ฮ้อนๆเลยค่ะ แบบเข้มข้นแฮงค่ะ บ่มีผักบุ้งใส่ค่ะ มีแต่ผักสดมาแกล้มมื้อนี้ แซ่บ จี่พริกมานำจ้ะ มาค่ะ มะระ จัดใหญ่จัดเต็ม เต็มถาดเพื่อพี่เพื่อน้องค่ะ สามชั้นค่ะทุกคน ตับเน้นๆ ตับตอนใหญ่แฮงจ้ะ ใหญ่แฮงเพราะหยัง ตุ๊กขี้คร้านหั่น ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเนี่ย ห่อละ 35 บาทค่ะพี่น้อง ซื้อเครื่องมาใส่เอา อยากกินตอนไหนก็ได้กินจ้ะ จะมาอยากออกไปร้านก๋วยเตี๋ยว แซ่บ ยี่ห้อนี้แซ่บมากจ้ะพี่น้องคะ ตุ๊กกินประจำแหละยี่ห้อนี้ ลูกชิ้นก็ใส่มาแบบหลาย นะ ตะเกียบก็บ่ถนัดค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ อันก๋วยเตี๋ยวสิกินมือก็ มันฮ้อนแหมค่ะ ลองซ่อมเบิ่งก่อนเนาะ รอบนี้สิถนัดบ่ บ่ได้เฮ็ดให้เวอร์หรืออิหยังเด้พี่น้อง ความขี้คร้านทั้งนั้นเลย <laughs> แซ่บ กำลังหั่นฝอย เผ็ดแฮง บักพริก เห็นเขียวๆ จังซี่ อย่าสุว่าบ่เผ็ดเด้อจ้ะ ฮ้อนแฮง สูดเข้าไป น้ำตาแตกเลยจ้ะ ฮ้อนนำแล้วก็เผ็ดนำ อันตุ๊กเฮ็ดสองห่อจ้ะ มันก็เลยหลาย ฮ้อนแฮง อากาศก็ฮ้อน ก๋วยเตี๋ยวก็ฮ้อน สามชั้นค่ะทุกคน เน้นๆ เน้นเครื่อง เฮ็ดมาหลายพะโล้แฮง ก็ยังว่าเฮ็ดมาเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ เอิ้นแต่พี่น้องมากินก็ต้องเฮ็ดหลายๆ ลอง โอ้ย ฮ้อนคักขนาด ขนาดเปิดพัดลมเลยพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตก เออ เส้นมันเอเลยเลยพี่น้อง มันหลายแฮง ตามจริงเอาน้ำแค่สองห่อ เอาไว้ซดนะ เอาเส้นห่อเดียวก็พอ ตุกว่า ใส่เส้นมาสองห่อ หัวแตกละ ฮ้อน ต้องเปิด พอเลยอะ แบบเส้นมันอืดไหม เต็มปาก หยำไวโพด สิหยำปากเจ้าของ บักพริกนี่จี้มาหลายก็ มันเผ็ดแฮงพี่น้อง จิ้มเลยหลายดอก ลูกชิ้นก็ใส่มาตั้ง 15 หน่วย เบิ่งดิล่ะ ซ้ำสิได้กินพร้อม ซ้ำสิได้ถ่ายรูป เฮ็ดหยังให้หยัง พี่น้องเอ้ย พอจ้ะ อิ่ม อิ่มลงแคบหมูพี่น้อง เปิดปากรอเหรอ เออ อิ่มลงแคบหมู พอแล้วจ้ะ มื้อนี้ตุ๊กก็เฮ็ดมาหลายๆ เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าค่ะ เหลือคือเก่าพี่น้องค่ะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปแซ่บๆ คลิปต่อไปของตุ๊กเด้อจ้า มื้อนี้ก็จัดมาอลังการเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าค่ะ บ่เบิด <laughs> เราไม่เน้นกินหมดค่ะ เราเอามาเผื่อ <laughs> ขอบคุณค่ะ